สวัสดีจ้าครัวบ้านๆบ้านท่งคือเก่าเหมือนเดิมนะจ้ามื้อนี้สิมีเมนูอิหยังมานำเสนอรอเบิ่งเลยเนาะจ้า จ้าเห็นวัตถุดิบแล้วก็บ่ต้องเว้าหลายอย่างห่างเลยเนาะจ้ามื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดต้มเส้นแซ่บๆจ้ามาเฮ็ดกันเลยเนาะจ้าเนาะ จ้าวัตถุดิบของเฮามื้อนี้ก็สิใส่เป็นโครงไก่เนาะจ้าที่สิต้มเส้นเฮาก็สิมาสับกันเลยเนาะจ้าเนาะ สับแล้วค่อยเอาไปล้างเนาะจ้า เศษหรือเอียงของกระดูกไก่เล็กๆๆที่เฮามองบ่เห็นก็สิได้ออกเนาะจ้าเนาะก็สับตามที่เฮามักเลยเนาะจ้า ชิ้นเล็กชิ้นน้อยก็แล้วแต่เฮามักเลยเนาะจ้าเนาะ บางคนก็สิใส่น่องไก่ขาไก่อิหยังก็ได้เนาะจ้ะปีกไก่แต่ว่ามื้อนี้หนูสิใส่เป็นโครงเนาะจ้ะง่ายๆง่ายๆเครื่องมีอยู่ในบ้านเนาะจ้ะเนาะบ่ได้ยากเนาะจ้าเฮาก็ฟักจะเสร็จเลยเนาะจ้ะก็บ่ต้องบูบี้มือหนูเนาะจ้าเพราะว่าหนูเฮ็ดกินในครัวเรือนมีแค่สามสี่คนเนาะจ้ะกินนำกันบ่ได้เฮ็ดขายเฮ็ดหยังเนาะจ้าใส่มือก็ได้เนาะจ้ะเนาะ สนีปลายจมือ <laughs> มันแม่นอยู่บ่เนาะจ้า รสมือแม่นี่ล่ะเนาะจ้ะ ปิดเทอมจังซี่เนาะจ้าหาแนวกินให้เด็กน้อยเนาะจ้ะ จ้าไก่สองกิโลฟักออกมาแล้วก็สิได้ประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะจ้าต่อมาหนูก็สิตั้งหม้อน้ำเดือดๆเนาะจ้าหนูก็สิใส่รากผักชีแล้วก็กระเทียมลงไปเนาะจ้าผู้ใดมีพริกไทยเม็ดก็ใส่พริกไทยเม็ดเนาะจ้าแต่ว่าหนูมีพริกไทยขวดหนูก็ใส่พริกไทยขวดก็ได้เนาะจ้าดับคาวเนาะจ้าเนาะ เพื่อความง่ายและก็สะดวกเนาะจ้าหนูสิใส่เป็นน้ำซุปถุงที่สำเร็จแล้วเนาะจ้ามื้อนี้ ซองหนึงก็สิผสมน้ำได้สิบสองลิตรเนาะจ้าแต่เฮาน้ำบ่ถึงสิบสองลิตรเท่ากับแบ่งใส่เอาเนาะจ้าเนาะ สะดวกสบายและก็ง่ายดีเนาะจ้าต่อมาหนูก็เติมเกลือเนาะจ้าเนาะแล้วก็ผงปรุงรสอีกจักน้อยเนาะจ้า น้ำตาลเนาะจ้าผู้ใดมีน้ำตาลกรวดก็สามารถใส่น้ำตาลกรวดได้เนาะจ้าแต่ว่าของหนูนี่มีอีหยังในครัวหนูก็สิใส่อันนั้นเนาะจ้าแซ่บคือกันเนาะจ้าเนาะ ใส่ซอสหอยพร้อมเนาะจ้าตามสูตรรสมือของเฮาเลยเนาะจ้าสูตรไผสูตรมันเนาะจ้าผู้ใดมักนัวเลิกก็ใส่หลายๆผู้ใดมักนัวหน่อยก็ใส่นิดนึงก็ได้เนาะจ้าซีอิ๊วขาวเนาะจ้า ต่อมาหนูก็สิใส่ไก่ที่เฮาสับไว้ลงไปเลยเนาะจ้าเพื่อที่มันสิได้เปื่อยนุ่มๆเนาะจ้า กระดูกไก่แห้งหลายน้ำซุปแห้งสีหวานเนาะจ้าเนาะ ตามมักเลยเนาะจ้า ต่อมาหนูก็สิหั่นเลือดไว้เนาะจ้าหั่นมือนี่สิแน่นอนกว่าเนาะจ้าถ้าหั่นใส่เขียงหรือหั่นใส่อีหยังนี่มันสิเป็นแปะๆเนาะจ้ากะสูตรไผสูตรมันคือเก่าเนาะจ้าหนูมักก้อนเลือดก้อนใหญ่ๆหนูก็สิปาดก้อนใหญ่ๆเลยเนาะจ้าประมาณนี้เนาะจ้าก้อนเลือดนี่เฮาเอาไปต้มก่อนค่อยจังสิบ่คาวก็ยิ่งดีเนาะจ้าเนาะเอาไปต้มก่อนแล้วเฮาค่อยสิมาใส่หม้อต้มเส้นของเฮาเนาะจ้า น้ำแห้งวันเนาะจ้าห้ามบ่ได้จ้าหั่นออกมาแล้วก็สิได้ประมาณนี้เนาะจ้า ลูกชิ้นมันลูกใหญ่หนูก็สิหั่นครึ่งเนาะจ้ามื้อนี้ก็ใส่เป็นลูกชิ้นเนื้อเนาะจ้า หั่นครึ่งแบบนี้เลยเนาะจ้า แล้วแต่สูตรไผสูตรมันผู้ใดอยากอำคำใหญ่ก็บ่ต้องหั่นเนาะจ้า จ้าน้ำเริ่มเดือดมีฟองข้างหน้าเฮาก็มันช้อนฟองออกเนาะจ้าเนาะ ไขมันของไก่เนาะจ้า ช้อนฟองออกหมดแล้วเฮาก็ต้มต่อเป็นตาเปื่อยๆพุ่นเนาะจ้าเฮาก็เอาเอาอย่างอื่นลงเนาะจ้า ต่อมาก็ใส่ซอสเพิ่มลงไปจักหน่อยเนาะจ้าเพื่อหอมหอมกลิ่นซอสเนาะจ้า ซีอิ๊วดำเนี่ยจักหน่อยเนาะจ้า ต้มเส้นก็ต้องดำนิดนึงเนาะจ้า ต่อมาก็สิใส่ก้อนเลือดลงไปเลยเนาะจ้า จ้าพอน้ำเดือดอย่างแล้วหนูช้อนฟองช้อนหนังแล้วหนูก็สิเอาเส้นลงเลยเนาะจ้าเส้นครึ่งกิโลเนาะจ้าเนาะจุกๆไปเลยจ้า คนจอยเหลือหน่อยคือเฮานี่บ่เฮ็ดเทื่อละหน่อยหรอกจ้า <laughs> หนูบ่แช่น้ำเนาะจ้าเส้นหนูสิใส่แบบนี้เลยเนาะจ้าสูตรไผสูตรมันคือเก่าละจ้าผู้ใดมากินก็ได้ก็แล้วแต่สูตรผู้นั้นเลยเนาะจ้า ตามสะดวกสบายเนาะจ้า หม้อใหญ่จนทายบ่เบิดมีอยู่จริงเนาะจ้า ไอ้โครงไก่สองกิโลเส้นครึ่งกิโลแล้วก็ ก้อนเลือดสี่ก้อนใหญ่ๆเนาะจ้าเนาะเต็มหม้อจูนพูนจ้าขนาดตักออกแน่แล้วเนาะจ้าเนาะ แบบนี้เลยเนาะจ้ายี่ห้อเส้นกะแล้วแต่ไผมันคือกันเนาะจ้าเนาะ ชิมรสชาติเบิ่งแล้วอยากบอกเลยมื้อนี้ต้มเส้นอร่อยนัว เลิกๆมากเนาะจ้าแซ่บหลายเนาะจ้าเนาะ ต่อมาหนูก็สิใส่ลูกชิ้นตามลงไปทีหลังเนาะจ้าก็สิเป็นอันเสร็จเรียบร้อยเลยเนาะจ้า จุกบ่จุกให้ภาพมันเล่าเรื่องเนาะจ้าเนาะ จุกไม่จุกให้ภาพมันเล่าเรื่อง อีโมโนหมอนี่เนาะจ้า <laughs> ต่อมาเราก็สิมาทำการเสิร์ฟกันเลยเนาะจ้า หนูก็สิทำการรองถ้วยด้วยผักกะหล่ำเนาะจ้าบางคนมีถั่วงอกก็ใส่ถั่วงอกได้เนาะจ้ามีผักอีหยังก็ใส่ได้เนาะจ้าแต่ว่าหนูมีกะหล่ำมื้อนี้หนูก็ใส่กะหล่ำเนาะจ้าอันดับแรกก็สิเอาเส้นรองก่อนเนาะจ้า หอมใส่เนาะจ้า โรยพริกไทยแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเนาะจ้าสำหรับต้มเส้นผู้ใดมักปรุงใส่พริกใส่น้ำส้มพริกน้ำส้มหรือว่าใส่น้ำตาลก็ใส่ได้อีกเนาะจ้ามื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้ามาเด้อแซ่บๆต้มเส้นนำกันจ้า